นี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ map Grow a Garden และสอนหาคีย์ของสคริปต์นั่นเองที่ผมสามารถใช้ได้กับทุกตัวนั่นเองนะ ก็จะเป็นของทางค่าย Ronic Hub วันนี้นะครับผมที่เราจะมาหาคีย์กันนะ ให้ทุกคนกด get key root lab ตรงนี้นะครับผมก็จะขึ้น copy key แบบนี้เลยนะ จากนั้นให้เอาลิงก์ไปวางไว้ที่ Google นะครับผมก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยนะนี่เลยก็รอโหลดสักครู่ กดฉันเป็นมนุษย์แล้วก็ back กลับหนึ่งครั้งถ้าขึ้นหน้าจอสีขาวนะครับอันนี้ก็เป็นการติด captcha นะ แล้วก็ทำตามคำสั่งได้เลยนะครับผมก็เลื่อนกดลากมาให้ตรงกับบล็อกที่เราจะใส่ตรงนี้นะนี่เลยตามนี้นะ แล้วก็ลากเสร็จก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับผม นี่เลยกดตรวจสอบไปรอโหลดสักครู่นะ อันนี้ก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับผม ถ้าขึ้นสีขาวเนี่ยให้กด back แล้วก็มากดใหม่นะพอขึ้นหน้านี้ก็ให้ทุกคนกดแล้วก็กด back นะครับผมทำแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ กดลิงก์แล้วก็ back กลับมานะครับผม ให้มันขึ้นเวลานะ แล้วก็รอเวลานะครับผมให้มันโหลดเสร็จนะพอมันโหลดเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปติ๊กถูกนะ กด unlock ได้เลย นี่ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า get new key นะครับผมก็จะเป็นการสร้างคีย์นั่นเองนะ นี่เลยกดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะ success ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ให้ทุกคนกด copy key ไปวางไว้ที่สคริปต์ในเกมได้เลยนะเรากลับมาในเกมกันแล้วนะครับผมก็ไปรันสคริปต์ตัวเดิมแล้วก็ใส่คีย์ตรงนี้ได้เลยนะ กดเช็คคีย์ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมแล้วก็รอสคริปต์โหลดสักครู่นั่นเองนะสคริปต์มาแล้วนะจังหวะนี้ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Ronic Hub นั่นเองนะครับผมก็จะมีทางด้านของหมวดหมู่ฟาร์มต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น shop การซื้อของต่างๆ teleport สัตว์เลี้ยงนะครับผม auto farm auto ต่างๆ มากมายนะ นี่เลยก็สามารถมาลองเลือกดูกันได้เลยนะ นี่มีของทางด้าน stat ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Setting FPS ต่างๆนะ ก็หลักๆจะมีตามนี้เลยนะครับ นี่เลยมีเยอะมากๆนะ auto plant ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมนี่เลยตามนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ของตัวนี้นะครับผมสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสคริปต์ดีๆสคริปต์ใหม่ๆ จากช่องเรากันด้วยนะครับ